เมื่อเช้านี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อเช้าวันนี้นะคะทำเอาโรงถ่ายละครลาดหลุมแก้วนี่เขาบอกว่าคึกคักมากก็อย่างที่คุณตาบอกนะ
น้อง ใช่ค่ะ ใช่
คือคุณกบก็อุ้มน้องณดาไปนะคะเหล่าคนในวงการบันเทิงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ก็พร้อมใจกันนะคะ มาร่วมอวยพรในวันคล้ายวันเกิด
อาหลังนะ
ครบ 82 ปีของพ่อหรั่งไพรัตน์สังวริบุตรใช่ค่ะ
โหอาหลังยังหนุ่มอยู่เลยแข็งแรง ค่ะ
นำทีมนะคะ โดยผู้กำกับจากละครสวนอาหาร สวนอาหารนะคะ
บานใจ
บานใจ
บานใจที่
จ้ะ
ขออภัยค่ะ
น้องทัพทิมเล่นเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
สวนอาหารบานใจ
ของคุณอาประยูรวงชื่นนะคะคุณพี่
จ้ะ
ค่ะ
เชิงชูศรีเชิญยิ้ม
โอ้ ดูสิพี่
นะคะรังรัฐธรรมนูญหลุยอมรินทร์อายอดชายอมานพนะคะสรพงษ์ชาตรี
จ้ะ
เนี่ยพี่สรพงษ์
สาวเบ้นบุญญาพร
ค่ะ
ซึ่งนอกจากคนในครอบครัวที่มาร่วมกันนะคะ ฉลองนะคะ ก็ยังมี
พระสงฆ์
พระสงฆ์นะคะ
119 รูปใช่ไหมคะมา
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
119 รูป
109 รูปค่ะ
เอา 109 รูป
109 รูปนะคะ
มีทีเด็ดด้วยนะคะ สนุกสนุกเนี่ยมีทั้งขบวนเซิ้งรำพร้อมทีมงานนักแสดงยกเค้กวันเกิดก้อนใหญ่เลยนะคะก้อนโตทำพิเศษให้อาหลังจำลองรูปโรงถ่ายของลาดหลุมแก้ว
จ้ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
นะคะสมัย นานมากมาไว้ที่หน้าเค้กด้วยบรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ อาหลังดูไม่เหมือน 82 เลยนะคะ เลขหนึ่งสาวที่ไม่เคยพลาดสักปีเลยก็คือน้องกบสุวนันท์ของเรานะคะ
แน่
ที่ยังวันนี้นอกจากมาคนเดียวแล้วยังควงน้องณดามาอวยพรคุณตาหลังอีกด้วย
อ๋อ
ซึ่งน้องณดายังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมค่ะ เจอสื่อที่ไหนตาใสโชว์ความน่ารักที่นั่นเลยค่ะ ดูสิคะ แบบนี้สื่อนะคะเขาก็เลยบอกว่าณดาเนี่ยได้โดนทาบทามให้เล่นละครบ้างหรือเปล่า
น่ารักเนอะหน้าตาเขาจิ้มลิ้ม
จริงหรือเปล่า แล้วพ่อบรูคอะว่ายังไงอนุมัติไหมลองไปฟังน้องกบตอบกันดูนะคะ อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
น้องเกียรติตรงนี้นะครับ
<laughs> อยากรู้ว่าอยากจะได้เข้าวงการไหมเขาทาบทามเล่นละครพ่อบุ๊กว่ายังไง อยากรู้ค่ะพี่ตาก็อยากรู้
งั้นไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
เตรียมพวงมาลัยมาให้มากราบคุณทวดค่ะ เพราะว่าจะได้ฝากเนื้อฝากตัวไว้เลย
ได้ข่าวว่าน้องเองน้องนาดาถูกทาบทามให้ลงละคร
ต้องถามพี่หลอดค่ะอันนี้เพราะพี่หลอดจองไว้นานแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่เล็กๆเลย
แล้วอนุมัติแล้วหรือยังคะคุณพ่อ
คือจริง ๆ แล้วอะค่ะทำงานกับเด็กกบว่ามันยากมากเพราะกบเคยทำงานกับเด็กมาก่อน แล้วก็คือถ้าจะต้องให้นาดาไปทำอะไรเยอะๆ ซึ่งตอนนี้เขายังทำไม่ได้เลยอะค่ะยังทำอะไรไม่ได้เลยดูสิหันหลังให้
เออ
ก็เลยคิดว่าคงจะยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ให้โตกว่านี้อีกหน่อย ต้องรอดูค่ะว่าเขาจะเอาทางนี้หรือเปล่า เขาจะชอบทางนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ยัง
เออ
โอ้ก็ยังลองดูก่อนใช่ไหมคะ
ต้องลองดูก่อนให้ลูกเลือกเองเนาะ
ใช่แต่ก็ นะอลอดทับถามตั้งแต่เด็กแล้ว
เอา Lord of the Ring อะนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่สินั่นเป็นฝรั่งเนาะ
ลูกอาลัง
ไม่ใช่อะไร
ดีด้าดีด้า
นะดีด้า
คันปาก